อ่ะให้อ่านให้อ่านเดี๋ยวน้ำตาไหล เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะกินก่อน เย้
ว่างๆลูก
เป็นไง
กูดมะ
อืม
เดี๋ยวให้กินของแซกบ้างหนูต้องหนูต้องกินก่อนตัดสินใจ
กูดมาก
เย
ๆเย้
้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำมันหวานให้อันกินกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีก่อน ใช่เราจะมาแข่งกันทำนะครับ
มาดูกันว่าอันอันเนี่ยจะเลือกของเมย์หรือของแซก
ใช่ครับ
ของเมย์
เอานะ
ของเมย์หนูจะเลือกของเมย์หรือของแซก อ๋อหนูจะทำด้วยใช่ไหม
หาตัว
โอเคค่ะวันนี้เราก็ได้มันหวานมาจากแบรนด์ shitori นะคะทุกคนซึ่งเป็นมันที่มียอดขายดีที่สุดในญี่ปุ่นนี่เป็นมันหวานสายพันธุ์อะไรรู้ไหมสายพันธุ์เบนิฮารุกะ
ชิโทรินะครับ สายพันธุ์ จากเมืองอิบารากินะครับต้องบอกว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่เหมาะสมที่สุดในการปลูกมันหวานจะได้แบบมันมีดินดีสภาพอากาศดีเหมาะสมในการปลูกมัน่หวานแล้วมันหวานจะอร่อยที่สุดในญี่ปุ่นเลยครับ
ใช เขาบอกว่านี่เป็นมันหวานที่ปลูกที่ญี่ปุ่นโดยคนญี่ปุ่นแล้วก็คัดสรรมาจากญี่ปุ่นเลยในราคาที่จับต้องได้นะคะทุกคนแล้วก็มีการคัดสรรต่อหัวมาด้วยเห็นไหมเขาคือเขาจะได้ไซส์ที่แบบว่าที่ดีที่สุดแล้วก็รสชาติที่ดีที่สุดมานะคะเราก็เลยจัดมาให้อันอันกิน
ใช่ ใช่ คือ อันอันกิน อ่ะไหนลองชิมหน่อยอร่อยไหม
อร่อยไหม โอ้
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
นี้จะแบ่งออก
เราจะแบ่งสองวิธีในการทำมันญี่ปุ่น shitori จะมีหม้อทอดไร้น้ำมันกับเครื่องอบ ซึ่งจะเป่ายิงฉุบว่าใครชนะจะได้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน ส่วนคนแพ้จะได้เป็นเครื่องอบ
เป่ายิงฉุบ
หนึ่งสอง เย้ ได้หม้อทอดหนูไปอยู่กับแซะหนูได้เครื่องอบ
เออ
อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อันอันจะชอบของใคร
เบเนี่ยได้ อะไร
อ้าว
พี่เมย์ได้หม้อทอดไร้น้ำมันพี่แซกได้เครื่องอบนะคะ
รักไหมมะ รักไหมมะรักไหมมะ อ่ามันหวานจากแบรนด์อะไรนะชิโทริพูดดิ
ชิโทริ
shitori ชิโทริ
อาชิโทริ
โทริ เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่าจะอร่อยแค่ไหนก็ใช้ความร้อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาหกสิบนาทีนะคะปึ๊บ
ส่วนของผมนะครับได้วิธีการอบด้วยเตาอบนะครับเราจะอบที่สองร้อยอุณหภูมิสองร้อยองศานะครับประมาณห้าสิบนาทีถึงหกสิบนาทีนะครับอันนี้ก็เลือกลูกที่แบบสุกง่ายๆหน่อยยังไงก็อร่อยกว่าอยู่แล้วครับมันหวานลูกเล็กๆแค่นี้ก็เป็นเทคนิคแล้วครับที่ทำให้มันชนะยังไงอันอันก็ต้องชอบอันเล็กอยู่แล้วนี่เรามาดูกันตั้งไว้ก่อนสามสิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวมาพลิกมันเป็นเทคนิคขั้นสุดยอดนะครับอร่อยกว่าแน่นอนอร่อยชัวร์
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้ใคร ไม่
ไม่ใช่
แม่แม่
แล้วเนี่ยแล้วแล้วแซกอะแซกชื่ออะไร
แล้วนี่อ่ะ
อ๋อ
ฉลาดนักนะ
มาดูกันเลย ว้าวอันนั้นดูมามาดูกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอห้าสิบ
ว้าว อันนี้ของนาวของเมย์ของแซะ
แล้วของงา
มี
ว่าเคไม่กินก็ได้เนาะแล้วของอนันต์นะ
มี
แล้วอนันต์จะกินอะไรอ่ะ
หนูอยากกินมะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ของงางาเย่ไหม
ยิ้มยิ้มเลย
อันนี้ของเมย์เนื้อร้อนร้อนอันนี้ของ ใช่ อันอันอันนี้อร่อยมากเลยนะเดี๋ยวหนูมาดูกันนะ อืม กินมะ หอมมะ
เป็นไงคะ
หวานหอมเออนี่โอ้นั้น อร่อยมะ
ของพี่แซคเป็นไงล่ะ
สุกแล้วครับเดี๋ยวรอเปิด
เขาบอกว่ามันเนี่ยดีมากเลยนะคือมันเป็นแบบว่าประโยชน์เยอะมากๆอร่อยจริงค่ะทุกคนนี่ดูซากจริงๆเราไม่ชอบกินมันมากอยู่แล้วก็ชอบกินมันญี่ปุ่นมากๆอันนี้ก็ถือว่าแบบหอมหวานอร่อยเลยนะคะแล้วก็มีประโยชน์เยอะมากแล้วก็เป็นแหล่งรวมของใยอาหารแล้วก็วิตามินค่ะ ร้อนร้อนอร่อยมะ อร่อยสุดๆเลยมะ
เสร็จแล้วนะครับของผมนี่รับรองอร่อยกว่าของเมย์แน่นอนเฮ้ยสุกด้วยนุ่มๆหอมมากครับเปิดเตามาหอมมากเอาสามอันก่อนเต็มแล้ว นี่มาดูเดี๋ยวผ่าให้ดูเลยคำนวณเวลามาเป๊ะๆแล้วครับ โอ้เปลือกกรอบมากข้างในฉ่ำหวานทุกคำฉ่ำทุกเม็ดแฮ่
ฉ่ำทุกหัว
ฉ่ำทุกหัว ดูควันดูควันทุกคน สุกพอดีเลยกับเตาอบของเรานะครับต้องบอกว่ามันอยู่ที่ฝีมือการอบด้วยนะครับนอกจากจะได้คุณภาพของมันได้แบบสุกพอดีอย่างนี้ อ้าวหมดแล้วเนี่ย กินด้วยได้ไหม ให้อ่านให้อ่านเดี๋ยวน้ำตาไหล เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะกินก่อน เย้
อ่ะมาดูกันนะคะว่าของเมย์จะน่ากินแค่ไหน ว้าวอืมของใครน่ากินกว่ากันของแซกหรือของเมย์ของเมย์หรือของแซกของเมย์ของแซกหนูชอบอันไหนหนูชอบอันไหน
อันไหนอันไหนอร่อย เอ้ ยอยู่เป็น
หนูเลือกได้อันเดียวหนูชอบอันไหนชี้เลย
อ๋อ
เอ้
ยังไม่ได้กินเลย
ย อ่ะ
ก็ของของผมนะครับมันเป็นมันลูกเล็กผมจะกินแบบเปล่าๆเลยไม่ใส่อะไรเพราะเชื่อมันอร่อยอยู่แล้วเนี่ยฉ่ำๆอย่างเงี้ยหอมๆเนี่ย
ต้อง แต่ของเมย์เนี่ยเดี๋ยวจะมีไอติมด้วยนะ
อ๋อ
อ่าอย่างที่บอกเลยว่ามันเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามีประโยชน์เยอะมากๆนะคะเป็น
มีประโยชน์มากใช่ครับ
แหล่งรวมของใยอาหารแล้วก็มีประโยชน์เยอะมากๆจะกินทานเล่นหรือว่ากินเป็นอาหารหลักกินได้ทุกวัยเลยเออ
วิตามิน วิตามิน กินได้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยครับที่สำคัญ
ใช่คืออันเนี้ย
ในช่วงนี้
เมย์ปลูกเอาจริงป้าบ้านเมย์ปลูกมาตั้งแต่เด็กคือปลูกเป็นไร่เป็นสวนเลยแต่ว่าแบบต้องมาลุ้นเอาว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อย
ใช่
แต่อันเนี้ยคืออร่อยจริงมันหวานมันจะต่างกับมันทั่วไปเลยใช่มันจะต่างมากมันหวานญี่ปุ่นมันก็คือมันแบบมันหวานแล้วถ้าแบบใช้เตาถ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเวลานะก็จะยิ่งหอมมากเออเวลาไปห้างหรือไปอะไรเดินผ่านไม่ได้เลยนะ
อร่อยแน่นอนมันหวาน มันเทศใช่ไหมบ้านเรา อืม หอม ซื้อกินตลอด
ซื้อตลอดบอกเลยอันเนี้ยแล้วราคาดีกว่าที่เราแบบซื้ออีกนะแล้วก็สะดวกมากสั่งมาเนี่ยคือสามารถเอาเข้าตู้อบไมโครเวฟอะไรได้เลย
ใช่ ครับ
เนี่ยบอกว่าน่ากินมาก
น่ากินมาก
อ่ะเดี๋ยวให้
<laughs> เป็นไง
เย้อร่อยทำไงอร่อยทำไงหนึ่งสองเย้
เยี่ยมถ้างั้นเอา
ของเธอจัดจานหรือยัง
ของฉันจัดแล้วค่ะ
ให้มันเป็นคนเลือก
โอ้โห โคตรขี้โกงเลยอ่ะทุกคน
หนูหนูชอบของเมย์หรือของแซกอันนี้ของเมย์อันนี้ของแซก
เดี๋ยวก่อนอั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 นต้องเลือกนะอันนั้นต้องตอบดีๆนะถ้า ถ้าอันเลือกของแซคให้อันนี้หมดเลยอ่าอันนี้ของแซคอันนี้ของเมย์อันนั้น
หนูเลือกอันไหน
หนูอยากกินอันไหนเฮ้ยให้ตอบใหม่
เออ
เฮ้ยลองชิมก่อนไหมล่ะ
หนูอยากกินอันไหนแล้วสอนนี้หนูกินอันไหนกว้างๆลูก
เป็นไง
กูดมะ
อืม
เดี๋ยวให้กินของแซกบ้างหนูต้องหนูต้องกินก่อนตัดสินใจ
กูดมากๆ อืมอันนี้ดีมากหนูต้องทำตัวยืนยืนลูกทำตัวยืนทำตัวน่ารัก
อร่อยอ่ะ
happy
อืม
happy ใครตีแซก
อ่ะ
แชะ โอเคไม่เป็นไร อ่ะกินของแซกดูดิ
ไหนลองชิม
กว้างๆอ้าม
เป็นไง อันไหน
กูดมาหวานทุกคำ
หวานทุกคำฉ่ำทุกหัว
ฉ่ำทุกหัวเย้
กินเลยกินเลยกินเลยงำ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 
อร่อยมากอืมอันอัน
กินบ้างดิ
ทำไมตอนที่ไม่ปลูกมันไม่อร่อยแบบนี้วะ
อือหือเราปลูกญี่ปุ่น
แต่แบบว่ามันญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องหวานนะเว้ย
ก็หวานเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าถ้ามันคือถ้ามันถ้ามันมันถ้ามันไม่หวานนะมันก็คือไม่ใช่มันญี่ปุ่นแล้วบางทีอย่างที่บอกมีเนี่ยแบบว่าซื้อบ่อยมากของชอบมีด้วยจะด้วยซ้ำเวลาเราเดินผ่านอย่างเงี้ย
มันไม่หวานมันก็ไม่ใช่ ไปซื้อตามห้างบางที บางทีก็ไม่หวานปะ
โดนต้มบางทีโดนต้มแบบซื้อมาเยอะแล้วมันไม่อร่อยแล้วมันเอาจริงราคามันก็สูงนะเว้ยในห้าง
อืมแพงอยู่
แพงมากแล้วมันไม่หวานกินก็เสียความรู้สึกเนาะแต่วันนี้คือแบบไม่ว่าจะตักอันไหนอะอร่อย
อบกรอบก็อร่อยนะ
หวานอะคือมันญี่ปุ่นมันต้องหวานแบบนี้แหละมันถึงจะเรียกว่ามันญี่ปุ่น
แท้ๆ
ใช่
ขอคำหนึ่งอร่อย
จะหมดละ อร่อยจริงอันนี้เพิ่งรู้ว่าแบบว่าเราซื้อมาทำที่บ้านได้
อืมง่าย
มีทั้งไซส์ snack S M L อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเพราะว่าปกติแบบว่าเราจะกินก็คือต้องไปห้างไง
อืม
แล้วมันเนี่ยมันเก็บได้นานด้วยนะเราก็แบบซื้อใส่ตู้ทำแบบ
เนี่ย ใช่
สำหรับใครแบบว่า diet หรือว่ารักคือไม่ต้อง diet หรอกรักสุขภาพแบบ healthy เนี่ยตัวดีตัวเด็ดเลยตัวเนี้ยคือประโยชน์เน้นๆ
ไม่อ้วนอืม อิ่มแล้วกินอิ่มด้วย
อยู่ท้องประโยชน์เยอะวิตามินเยอะแหล่งรวมในอาหารเลย
ใช่
อืม
ก็มีหลายไซส์ให้เลือกเนาะนี่ S M L นี่ไซส์เล็กก็จะแบบง่ายๆไม่ต้องกินเยอะ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อไปส่งให้พ่อดีกว่า
ให้พ่อดูว่ามันเขาต้องปลูกอย่างนี้
มันน่ะมันต้องอร่อยแบบนี้พ่อที่พ่อพาหนูไปขุดอยู่นั่นน่ะร้อนก็ร้อนแล้วพ่อบางทีกินออกมาไม่อร่อยไงเหมือนกินแป้งอ่ะ
<laughs> มาอร่อยกินแบบฝืดๆไปงั้น
อืมแต่ว่าโลละสิบบาทนะ
โลสิบบาทเองเหรอ
อืมตอนนั้นที่ขายอ่ะ
แต่ลูกนึงก็เป็นโลแล้วมั้งอ๋อมันไทยอ่ะอันนี้ไม่ถึงหรอก
สามกรัม
นี่ร้อยถ้าเกิดพูดถึงความใหญ่อ่ะแต่ถ้าพูดถึงความยาวอ่ะสองสองอันต่อกัน
พี่หมายถึงมันหวานเหรอ
สำหรับมันหวานของ shitori นะครับเดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้ดูนะครับอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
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 สำหรับสถานการณ์แบบนี้นะครับใครที่แบบอยู่บ้านก็ไม่อยากให้ออกไปเจออะไรมากมายก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับมันหวานญี่ปุ่นได้ช่องทางเพจ Facebook ของ shitori แล้วก็ใน ไลน์ ใน ไอ จี ใน Shopee Lazada ได้หมดเลยครับ
ใช่ก็เป็นแบบว่าเมนูง่ายๆนะคะที่
ง่าย
create ได้แบบว่าเยอะมากแล้วก็อร่อยแล้วก็กินได้ทั้งครอบครัวด้วยค่ะหนูชอบไหมคะ ใช่
และเขายังมีเป็นแบบนี้ด้วยนะครับเป็นถุงนะครับอบกรอบ
รักมะ
รัก
ชอบมะ
ชอบ
shitori อร่อยไหม เออนี่อันนั้นชอบมากเลยใช่ไหมคะนี่แล้วเขายังมี snack ให้อีกด้วยนะ
ใช่
เป็นมันหวานกรอบๆอ่า
กรอบมากกรอบมากหนูเคี้ยว
อุ้ยอุ้ยนางดูดิป้อนเมย์ได้มะ อร่อยมากก็มีทั้งมันหวานแล้วก็มีทั้ง snack นะคะทุกคนเป็นของทานเล่นที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะทุกคนและที่สำคัญที่บอกเลยว่าทานได้ทุกวัย
มันหวานญี่ปุ่นshitoriยอดขายกว่า หนึ่ง ล้านกิโลแล้วสุดปัง ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นมันหวานญี่ปุ่น สามกิโลแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉลี่ยกิโลละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ วงเล็บจำนวนจำกัดนะ มันหวานญี่ปุ่นทอดอบกรอบซื้อ สอง ซอง แถม สอง ซอง ราคา เก้าสิบแปด บาท จากปกติราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เย้เย้ ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ใคร
Subscribe ให้ช่องเมพรีมายาด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ ใครที่อยากดูว่าอันอันจะกินอะไรอยากให้อันอันกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้อันอันเลือกเลยว่าหนูอยากกินอะไร
ใช่เดี๋ยวเราจะ create ทั้งเมนูอาหารหรือว่าอยากจะให้เราทำคอนเทนต์อะไรบ้างก็จัดมาเลยนะ
นะ ไปแล้วนะบ๊ายบายก่อนอันอันบ๊ายบายเย้
อ่ะ อ่ะกดไลค์แบบกดไลค์ ช่อง เมพรีมายา ด้วยนะ ว้า แซกกอดหน่อย